เม็ดฝังเตยทุกเม็ด เตยแน่นสีเตยทุกเม็ดแล้วตัวเรือนหนามาก
ค่ะ คุณลูกค้าพี่นุ่นตอนนี้ข้อมือ
ทำไงดี
หมดแล้วนะคะตอนนี้กำลัง
แย่งชิงกันอยู่
ถาม จริงกำลังถามเลยว่าเพิ่มให้เนี่ย
เพิ่มยังไงหรอ
เท่าไหร่
เพิ่มให้
เพิ่มให้ได้เท่าไหร่
สามเส้นก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าพลอยเราพอหรือเปล่า
3 เส้นก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่งานเครียดแล้วนะคะงานหนัก
ใช่เพราะ ว่าตอนนี้ค่าชุบทองเราแพงเหลือเกิน
เพราะเราชุบหนาเลย
เราชุบทองหนามากเลย 3ไมครอนเนี่ย
หนาพิเศษ สร้อยสวยมากพี่นุ่น
สร้อยนุ่นกล้าบอกเลยว่าสร้อยข้างนอกไม่มีใครขายราคาเนี้ยถ้าชุบ3ไมครอน 24K แล้ว white topaz ทั้งเส้น
แล้วเราจ่ายราคาเนี้ยพี่นุ่นเราได้ของแท้
ของแท้เลย
เงินแท้ทองคำแท้
เงินแท้ white topaz แท้อีก
แท้ เพราะเอาจริงๆถ้าเป็นแบรนด์เนมเขาขายแบรนด์เนี้ยเขาอาจจะใช้
โอ้ยแค่แบรนด์เนมเงินก็ไม่แท้
เป็น costume เขาจะเป็นคริสตัลแต่เขาทำราคาได้เกือบแสน
costume ใช่ค่ะ เกือบแสน
นะคะคุณผู้ชมแต่
จะบอกว่าสร้อยเส้นนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะ
พี่นุ่น 8,800 คุณดูสิ
8,800 ค่ะแล้วให้ดูตัวเรือนว่าแบบเรียบร้อยหนา
โอ้ แข็งแรง
แข็งแรงมาก
นี่นะคะแล้วมันจะมีข้อต่อให้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ใช่
4 มิลอะสวยงามวิ้งกว่าเล็บเราอีกนี่
ที่เห็นไม่ใช่คริสตัลนะคะคุณผู้ชม white topaz นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอก 8,800 นี่คริสตัลหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ white topaz นะคะ
เพราะคุณ ลูกค้า ไม่ชินกับการใส่ white topaz เม็ดใหญ่แล้วมันเหมือนเพชร
ไม่ชิน อันนี้เราให้ใหญ่ๆอะ
จริงไม่รู้
เนาะ
ใส่มาแล้วจะสวยอย่างไรดูพี่นุ่นได้ครบเซตเลยนะคะเพราะเหลือเวลา
อ่ะ เสร็จ
2 นาทีกว่าเท่านั้นคุณผู้ชม
2 นาที ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
สวยขับผิวทุกชิ้นมีแพ็กเกจให้
แพ็กเกจแล้วก็ให้อันนี้ไปด้วย
ให้
ทุกชิ้น
ถุงผ้า
5ชิ้นก็จะได้ถุงผ้าแบบนี้5ใบ
ใจดีมากเลยอ่ะเอาไปแจกลูกหลานได้นะคะกันน้ำกันอะไรได้หมด
ใจดี ให้ดูลุคนางงาม
วันนี้คอลเลกชัน
เราอยากเป็นนางงามไง
ได้นางงามที่แต่งชุดสบายๆ
ใช่นางงามเราอยากเป็น
แล้วก็ใส่จิวเวลรี่ทีมงานบอกลูกค้าขอให้พี่นุ่นยืน
ยืนอ่ะยืน
โชว์หุ่นสักเบาๆ
ไม่ผอมก็สวย อันนี้หุ่นคุณแม่ลูกสองไปก่อน
ไม่น่าเชื่อเนาะลูกสองนะคะคุณผู้ชมโอ้โหดูสิเห็นไหมสร้อยวันนี้นะคะ
ลูกสอง
item ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ที่พี่นุ่นเลือกมาจากแบรนด์เลอค่านะคะเรามีทั้งต่างหูมาฝากกัน
ค่ะ ค่ะ ต่างหูสวยมาก
เรามีเนาะเรามีแหวน เรามีสร้อยมีจี้และสร้อยข้อมือเดี๋ยวจะให้กล้องซูมที่สร้อยข้อมือเพราะลูกค้าบอก
ใส่ข้อมือ สวยมาก
ชอบมาก ต้องขอดู
ขอดูใกล้ๆ
ข้อมือเนี่ยเรามาเป็นเหมือนตัวที่เป็นตัวประดับเขาก็คือเป็นทับทิมมีมรกต
ค่ะ 4เม็ด ไอ้สีใส่ได้4แบบ
แล้วก็ร้อยมาเป็นเส้นสร้อยคู่กันแบบนี้ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่เล็กไม่บางเต็มข้อมือกำลังดีนะคะ สวยอ่ะ
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีข้อมืออันนี้ใส่ได้4แบบแล้วก็คุณผู้ชมสามารถเอาไปแบ่งให้ลูกใส่เส้นหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เนาะ มันถอดได้หมดเลย
ทีมงานแจ้งสร้อยคอได้รับเลยเส้นสุดท้ายนะคะ
เส้นสุดท้าย
8,800 ถ้าคุณแม่ไม่รีบ ส่วนข้อมือเราเพิ่มเติมมาให้แล้ว3เส้นน่ะเนาะแต่น่าจะลดน้อยลงแล้ว
รอไม่นาน
จะหมดแล้ว 12,900 สวยจริงข้อมือเนี่ย
<laughs> อ๋อสวยจริง
ใส่เดี่ยวๆยังสวยเลยพี่นุ่น
สร้อยคอเส้นเนี้ยพอใส่กับจี้แล้วมันได้ลุคไปอีกแบบนึงไปเลยอะ
อือหือ
เท่ากับว่าทุกคนต้องมีหนึ่งเส้นเพื่อเอาไว้ใส่กับสร้อยพระก็ได้
อืม ค่ะ
ใส่กับจี้ที่คุณผู้ชมมีก็ได้หรือซื้อเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ลุคอลังการไปเลยใช่บางคนอยากได้ลุคแบบว่าไปงานอลังการ
อือหือ ใช่ นี่หนูก็ใส่แบบเดี่ยวๆพี่นุ่น เป็น
นี่น้องเบลใส่แบบเดี่ยวๆให้ดู
คุณลูก ก็สวย
ก็สวยค่ะ
อันนี้ข้อมือก็จะเป็น
เส้นเดียวถอดออกมาถอดแปลงร่าง
ไซส์คุณ ค่ะ
แปลงร่างออกมาเป็นเส้นเดียวแบบหรูๆ
แล้วอยากจะใส่ 2เส้น ออกงานแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำตัวนี้มาคล้องเข้าไป
มาท้องเข้าไป
<laughs> พี่นุ่นเวลาเร็วมาก 30 วิสุดท้ายมีอะไรอยากฝากลูกค้าขายดีมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกการสั่งซื้อแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้นุ่นมาในราคาพิเศษเป็นคอลเลกชันใหม่มั่นใจว่าแบบนี้ไม่มีข้างนอกแน่นอนค่ะ
ค่ะ อือหือ ถูกต้องที่นี่ที่แรก
ที่นี้ที่แรกที่เดียว
ที่เดียวด้วยปกติพี่นุ่นเขาจะส่งออก
ส่งออกอย่างเดียว
แล้วราคาก็ไม่ใช่ราคาแบบนี้
ส่งราคาแบบว่า
<laughs> ทุกชิ้นมีแพ็กเกจให้
แพงเลย
แล้วก็วันนี้พิเศษสุด Summer Festival ของเรา พี่นุ่นมีกระเป๋าน่ารักน่ารักมาฝากด้วย ยังไงรายการต้องกราบขอบคุณพี่นุ่นมากๆพี่นุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่าน
ขอบคุณนะคะ
ยังสั่งซื้อได้จนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แบรนด์เลอค่าของเรานะคะ เลอค่าไหมคะ เลอค่ามากๆ ทั้งดีไซน์ ทั้งราคาที่เราจะจับจ่ายกันไปนะคะ แหวนวงแรก 5,450 บาท มีทั้งทับทิมมรกตแล้วก็ white topaz นะคะหรูหราดูดีแหวนชูขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ต่างหูที่เข้าเซ็ตกันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ 2 แบบ คุณลูกค้าจะใส่ที่เป็น white topaz 2 เม็ดด้านบนและทับทิม ด้านล่างเราถอดออกได้นะคะ ราคาเบาๆ 6,900 เท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งชิ้นที่เสียงตอบรับดีมากๆ ตอนนี้เข้าสู่การสั่งจองแต่ทีมงานแจ้งมานะคะว่าเขาสั่งเพิ่มให้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ยังไงฝากชื่อกันไว้นะคะ 12,900 จาก 19,000 บาทเก๋มากใส่สนุกแล้วก็สวยหรูใส่ได้ทุกงานเลยค่ะ แล้วก็สร้อยคอ 8,800 บาทคุณลูกค้า งานเงินแท้ชุบทองคำแท้ 24K 3 ไมครอน แล้วก็ประดับมากับ white topaz 4 มิลนะคะ 3.88 กะรัตให้ลุคเป็นงานเพชรงานทองในลุค 500,000 วันนี้คุ้มจริงๆ แล้วขายดีมากเลยค่ะ รวมถึงงานจี้ของเราที่เป็นเข็มกลัดก็ได้เหมาะที่จะเป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คืองานสไตล์เก๋ซื้อไปใส่กับสร้อยก็ยิ่งสวยหรูแล้วก็ราคาดี 6,200 บาทเท่านั้นวันนี้กับแบรนด์เลยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษกับ Shop Channel ชวนคุณช็อปสินค้าราคาพิเศษกว่าใคร พร้อมรับส่วนลดสูงสุด 71% กระเป๋าเดินทาง BRG ขนาด 27 นิ้ว สุดคุ้ม จากราคา 2,890 บาท ลดถึง 70%เหลือเพียงแค่ 990 บาท Cool Miracle Cleansing ผิวหน้าสะอาดหมดจดในราคาสุดคุ้ม จากราคา 1,900 บาท ลดถึง 71%เหลือเพียง 550 บาท เนเพียมิลเลอร์กระจกกำลังขยาย 5 เท่า จาก 2,290 บาท ลดถึง 71%เหลือเพียง 750 บาท บีราเระอุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อรอบดวงตา จาก 2,400 บาท ลด